สวัสดีครับ ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ผมเพิ่งกลับมาจากไปขี่รถร้อนไหมครับ แล้วน้องคนส่งก็เอาพัสดุมาส่งผมยังไม่รู้เลยว่ามันคืออะไร เดี๋ยวเรามาเปิดดูกัน บ้านผมสั่งของหลายชิ้นมากเลย จนลืมว่าสั่งอะไรไปบ้างเนี่ย โอ้ มันคือ มันคือสายคล้องคอที่ติดกับกล้อง แอคชั่นแคม ไหม ดูข้างกล่องนั้นก็สวยมากเลยนะ ดูสิ เป็นไง สวยไหม มันดูเท่ไหม เดี๋ยวเก็บแกะลงกัน เดี๋ยวมาแกะดูของจริงกันเลยเหรอ ว่าข้างในมันจะมีอะไร แต่กล่องมันบุบยุบเหมือนไปรบเขมรมาอีกแล้วนะเนี่ย ถ้าจะคืนของก็กลัวรอนานนะ มันมาจากเมืองจีนน่ะ ใช้เวลาหลายวันนะเนี่ย แต่เราไม่รู้ว่าจะไปคืนกับใครแล้ว คืนกับ Shopee ไง ไม่คืนหรอก ถึงกล่องมันจะบุบแต่ของข้างในมันต้องดีแหละ เราต้องเข้าข้างตัวเองไว้ก่อน เดี๋ยวดึงออกมาให้ดูเลยนะ เอ้ย มาดูกัน มาดูกัน โอ้ โอ้ สวยงาม <laughs> อวยตัวเองไว้กัน อ่า มีอะไรบ้างดู เออ สวยจริงๆ เดี๋ยวเปิดของจริงให้ดูเลย ว่ามันมีอะไรบ้าง อันนี้คู่มือ ที่เราไม่อ่าน อ่านไปก็ไม่รู้เรื่อง มาดูตามภาพเลยเลยกันเนาะ เออ นี่ไง นี่คู่มือ เอาไปเก็บข้างๆกัน นี่พระเอกของเรา ตัวสายคล้องคอ อ๋อ มันเป็นลักษณะนี้เหรอ อ๋อ แล้วมันมีสายปรับความตึงความแน่นอยู่ด้านหลังด้วยเนาะ
อายุก็ใส่รถไหนนะนั่น
อ๋อ หมุนปรับอย่างเงี้ย
ใส่รถคันป่าบ่ได้เอาโทรศัพท์ไปจักเครื่องเลย
เขาบอกว่ามันหมุนปรับได้ไง อ๋อ ประมาณนี้ เอาแล้วทำไมมันหมุนไม่ได้อะ อ๋อ เราต้องกดเข้ามา กดเข้ามาตรงเนี้ย แล้วมันก็จะหมุนได้ มันจะตึงเข้าแล้วคลายออกได้เหรอ อ๋อ นี่ไง นี่ไง เห็นไหม หมุนไปด้านซ้ายมันคลายออก หมุนไปด้านขวา มันแน่นเข้าเว้ย หรือประมาณนี้ครับ แต่ดูแล้วมันสวยดีนะ เออ มันได้มุมได้ทรงนี่ เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ที่เหลือที่เขาให้มา แล้วมาลองประกอบดูกันเลย แล้วติดกล้องดูด้วย มันจะเป็นยังไง อ๋อ นี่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  มันจะมีตัวยึดนี่ไง หัวยึด มันเป็นหัวลูกบอล แล้วก็อันนี้ก็รูรับมันเนี่ย มันก็เป็นรูที่เสียบหัวลูกบอลได้เหมือนกัน เราก็คงเสียบเข้าไปเลยเนาะ อย่างนี้เลยเนาะ มันจะดังแกรกไหมดูนะ โอ้ จริงๆด้วยมันดังแกรก แล้วเราก็ปรับหมุน ตัวยึดให้มันแน่นเนี่ย หมุนเข้าให้มันแน่น อ๋อ พอตึงมือนะ ถ้าหมุนแน่นไปมันจะแตก มันก็จะหมุนได้ อ๋อ หมุนปรับมุมได้ เออ ดีจริงๆนะ หมุนปรับอย่างนี้ก็ได้ โอ้ หมุนได้สามร้อยหกสิบองศา เอียงได้เล็กน้อย อืม รูปเขาคงเป็นอย่างนี้ แล้วก็ในถุงนี้มีอะไรบ้างอะ มีอุปกรณ์หัวยึดทั่วไปเหมือนที่เขาแถมมากับกล้อง แอคชั่นแคม เหรอเนาะ นี่ไง น็อต หัวน็อตยึด แล้วก็ แกนยึดที่มันเป็นหัวหมุน เหมือนหัวน็อตอะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เอา แล้วอะไรอีกเนี่ย อ๋อ อันนี้ตัวยึด น่าจะยึดโทรศัพท์ครับ หัวยึดโทรศัพท์ก็แถมเนาะ แต่ไม่ค่อยได้ใช้อะ แล้วก็มีสายคล้อง กันมันดิ้นด้วย เออ นี่นี่นี่สายคล้องกันมันดิ้น ดีดีดี ดีมากเลยครับ เดี๋ยววางก่อน แกะระวางครับ เดี๋ยวคราวนี้เราจะเอากล้อง ถอดกล้องมาใส่เขาดู ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวนะ เอาสักครู่นะครับ เดี๋ยวปลดตัวกล้องก่อน เอากล้องไอ้โฮโค ดี วี หนึ่งศูนย์สอง ตัวที่สั่งมาใหม่ยังไม่มาครับ กำลังเดินทางอยู่ สั่งมานี่เพราะคิดถึงน้องเขาตัวที่มันหายไปนั่นแหละ ก็เลยสั่งมาอีก แต่เราเอาตัวนี้มาลองก่อนแล้วกัน อะไรเนี่ย ตัวเดิมของผมที่ใช้ถ่ายเป็นประจำนี่แหละ Kidbeat เค เอ หนึ่ง นี่แหละครับ ได้ภาพที่สวยงาม ชัดเจน เสียงชัด ตัดเสียงรบกวนดีเยี่ยม นี่ เราเอาตัวกล้องมานะ แล้วเราก็ใส่ตรงนี้ อย่างนี้ นี่นี่เห็นไหมเห็นไหม แล้วเราก็เอาตัวแกนน็อตยึดมันเนี่ย เสียบเข้าไป หมุนให้แน่นครับ นี่ แล้วเราก็หมุนกล้องขึ้นมา มันจะอยู่ในลักษณะที่เป็นไงบ้างอะ นี่ไง อ๋อ มันก็ดีขึ้นนะผมว่า เออ สวยนะ ดูดิ ดูภาพรวมมันใช่ไหม นี่ไง อืม เดี๋ยวจะไปลองใช้งานถ่ายจริงๆดู ไอ้สายคล้องคอตัวที่ผมซื้อมาพร้อมส่วนลด หรือเปล่าไม่รู้นะ น่าจะร้อยเท่าไหร่ ร้อยแปดสิบบาทนี่มั้ง ร้อยเจ็ดสิบห้าบาทหรือเปล่า วันนั้นนะ ใช้เวลาเดินทางหนึ่งสัปดาห์กว่าจะมาถึง แต่ดูทรงน่าจะใช้ดีแหละครับ เดี๋ยวผมลองเกาะคล้องคอผมดูก่อนนะ ผม ตอนนี้ผมอยู่หลังกล้องเนาะ แบบ อ๋อ นี่ไงวิธีปลดออกมา มันน่าจะมีปุ่มนี่ใช่ไหมเนี่ย เนี่ย ไม่รู้ข้างไหนจะหลุดแล้วเนี่ย ผมหลุดข้างนี้หลุด <laughs> อืม นี่ เดี๋ยวผมลอง คล้องคอผมดูก่อนนะ นี่ครับ ถ้าเราเอามาเกาะใส่คอเราก็จะมีลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวมันจะมีสายรัดอยู่ตรงเนี้ย เพื่อไม่ให้มันดิ้น แต่ไม่ได้ใส่ ลักษณะการใส่คร่าวๆก็ประมาณนี้แหละครับ โอเคไหม พอดูได้นะผมว่าเนาะ นะ ปลดออกก่อน ลองสวมใส่ดูแล้วเมื่อกี้นี้ก็ถือว่า โอเคอยู่นะครับ ใส่ดีคล่องตัวอยู่ แต่เวลาไปใช้งานจริงน่าจะได้เกาะสายรัดเพื่อกันมันดิ้นด้วยเนี่ย มันถึงจะทำงานได้สมบูรณ์แบบ อืม ถ้างั้นก็แค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดติดตามช่องกดไลค์ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ